สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มารับพี่อุบที่สนามบินสกลนครนะคะ อ๋อ
โอ้ยสวยจังเลยชุดภูไทย
อ๋อนี่ผู้โดยสารก็ กำลัง เริ่มจะลงมา ผู้โดยสารก็ทยอยลงจากเครื่องแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในสนามบินสกลนครนะคะ
ครับได้ได้ครับได้ครับใช่ อยู่อยู่ด้านนอกครับอยู่ด้านนอกผมครับครับอยู่ตรงเนี่ยตรงประตูทางออกจากที่เดียวอะครับครับผม
อ่าตอนนี้พี่อุ๊บก็กำลัง เดินมานะคะ นี่พี่อุ๊บกำลังจะออกมาแล้วนะคะ
ลืมหนักด้วย
พี่โจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โจ
โอ้หน้าหยุดกกอกมา โอ้เน็ตหมุน
เน็ตหมุนอีก <laughs> เน็ตไม่มา
เป็นครั้งแรกที่ airport เน็ตหมุน
เน็ตหมุน
ใช่ปกติเน็ตที่ airport นี้จะแบบ ชัดมาก
อ่าตอนนี้พี่อุ๊บก็ขออนุญาตเข้าห้องน้ำสักครู่
พี่อุ๊บไปแล้วใช่ไหม
ยังค่ะเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
เข้าห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะรอสักครู่
ตอนนี้พี่อุ๊บก็ รอเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ สวัสดีค่ะหมุนหมุนหมุนค่ะขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชอบหนูนากับตูมตามปั่นวิวให้ทั้งสองคนสี่เครื่องโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้ย
น่ารักจังเลย
ไหนใครมารับไหนใครมารับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เขาไปเตางอยก่อนนะ จะบอกว่าไปไปเตางอยไม่มีไหว้ไหว้เตางอยก่อน
อ๋อ
ไปเต่างอยเอาไม่ไม่ไปเยี่ยมปู่เหรอคะ
พี่โจสวัสดีค่ะแวะเยี่ยมปู่ด้วยไหมคะ
ก็ ถึงตรงไหนก่อนอ่ะ
ก็ถึงเต่างอยแล้วก็ แวะไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมปู่ก่อน
อ๋อ
เมื่อกี้ใช่พี่โจหรือเปล่าคะใช่ค่ะตัวจริงเสียงจริงเป็นๆเลย
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะไม่ได้ดองมานะคะ
สวัสดีครับ
ดันดันค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
อ๋อวันนี้ผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เอามาถึงสกลก่อนใช่ไหม
มันถึง มันอยู่ที่เดียวกันนะคะพี่โจ
สวัสดีค่ะคุณโสภาคุณสุนีสวัสดีนะคะคุณอำภาสวัสดีค่ะ เน็ตหมุนติ้ว
พี่หนูนา
จ้า
อ่ามาแล้วนะไงเห็นมาแล้วค่ะ
แกมากดไลค์ให้โอ้ป้าแหม่มขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่โจด้วยขอบพระคุณนะคะ
พี่อู
อุ้ยพี่พี่อูพอสัญญาณเน็ตหายเลย
พี่อูสวัสดีค่ะ
สวัสดีกันทุกคนสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนาวไหมคะ ชาไทยสวัสดีค่ะ
ฝากช่องใหม่ด้วยครับอุ๊บวิริยะ Channel นะครับวันนี้
channel
วันนี้นะสวยมาเชียร์
สองหมื่นหกแล้วแต่งในห้องน้ำสอง
เอ้ว
มีห้องน้ำอยู่
หมื่นหกแล้ว
สองหมื่นหกแล้ว
นู้นค่ะ
โดยสวัสดีค่ะสายการบินไทยเที่ยวบินที่
สวัสดีค่ะ
ชาไทยสวัสดีจ้า
เก้าสี่สามเก้าสี่
สวัสดี
นี่น้องอะไร
สี่สามซึ่งจะออกเดินทางตามกำหนดเวลาบินท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง
สบายสบายดีหนาวไม่หนาวเลย นี่เบาๆนะเดี๋ยวเปลี่ยนชุด
มีความยินดีจะแจ้งท่านทราบว่าอีกห้านาทีรถจะประกาศผู้โดยสารขึ้น
สิบห้าสิบห้าองศานะเมื่อเช้า
อยู่ที่ไหนอะแต่ง
เครื่องตามกำหนดเวลา ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกคนผู้โดยสารที่สำรองที่นั่งรถพรีเมียม
โน่แม่เต่างอยไว้เต่างอยทำให้รอแป๊บนึง
สมาชิกรถเที่ยวนาตาสาภิสุผู้โดยสารต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
ทำไมหน้าแดงมา ไม่แต่งหน้ามาเหรอ
และผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งในแถวที่สี่สิบหกและ
หรือว่าจ่าเอ็มแต่งหน้ามา
หกสิบเอ็ด เตรียมตัวขึ้นเครื่องดังต่อไปประตูออกหมายเลขสองประตูทางออกหมายเลขสอง
มาต่อทุกคน
สายการบินได้อนุญาตให้ผู้โดยสารนำสัมภาระขึ้นเครื่องได้ครั้งละไม่เกินสองชิ้น
กอดทุกคน
น้ำมันปรุงรถผู้โดยสาร
เอ๊ะกอดทำไมอะมานี่มา
และขอความกรุณาผู้โดยสารเตรียมบัตรประชาชนของที่นั่งด้วยสีและบัตรที่นั่งทุกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ Attention boarding check call on flight Mister Flight nine four zero three D D nine four zero three departing out
หนูนา นี่หนูผีอยู่ไหนหนูหนูผี
สาวพัดกกอก
International Airport
อยู่ไหน เอ้ยอดนั่นแล้วนะ
We would like to inform your first
เราจะไม่ทิ้งกันเราต้องดันกันนะอย่าทิ้งพี่อุ๊บนะขอบคุณยูทูบเบอ่ร์ทุกคนที่ไม่ทิ้งพี่อุ๊บเร็วไปลุยบ้านลุงพลกัน
ใช่ค่ะใช Let's
เร็วเฮ้
เย้
To
เชิญค่ะ
Please be
ทางนี้ค่ะ
หน้าแดงเลย
หน้าแดงเลยค่ะ
เหรอไม่หนาวอ่ะคิดว่าหนาว
หนาวมากเลยนะคะพี่อุ๊บตอนเช้าน่ะ
เหรอ เหรอ
ใช่ค่ะ
อาบน้ำกันมาหรือเปล่าหนูนะ
น้ำไม่ไหลค่ะพี่อุ๊บ
เหรอ นะ
น้ำไม่ไหลค่ะ
ก็อาบน้ำข้างทางมีไหมบ่อมีไหมบ่อมือมีไหมหนูนะอาบน้ำมาป่ะ อะไรนะหนู
แต่ต้องถามว่ากี่ขันนะคะ
เหรอ อะไรหนูหนูนาข้างเขียงเลยนะคืออะไรเขียงนาคืออะไร
เถียงนากระท่อม
นาน้อย
เหรอ
กระท่อมค่ะกระท่อมกระท่อม
เขามีกระท่อมน้อยแล้วนะ
เหรอ
น้อย
ตายแล้ว
มีที่อยู่เป็นของตัวเองแล้วค่ะ
เหรอรับบริการคืนเท่าไหร่ บริการคืนเท่าไหร่ ฮะ
คนละร้อยค่ะ
ทำไมมันถูกอ่ะ มีอะไรไว้บ้างครับผู้ชายหล่อๆ
อันนั้นไม่มีค่ะเพราะว่าผู้ชายเข้าค่ะแต่แต่ต้องอนุญาต
เหรอเหรอ เหรอเหรอเอาไปไหนไปไหนโอเคไปเดี๋ยว
ฝั่งนู้นค่ะพี่
เดี๋ยว
เจอกันที่
เดี๋ยวเรากลับแล้วคุณจะเอาไปใครอ่ะ
ไงครับพี่อุ๊บ
เจอกันต่อผมคนเดียว
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันที่เต่างอยนะเจอเต่างอย
พี่ พญาเต่างอยนะคะ
อ่าตรงไปไหว้เต่างอยแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่เต่างอยนะคะเจอกันเจอพี่อุ๊บสุรไทยนะ จะต้องวันนี้ต้องไปต้องเป็นรำแก้บนเดี๋ยวเพราะถูกห้าหมื่นบาทถูกถูกหวยเราห้าหมื่น
โอ้
อธิษฐานที่บ้านถูกห้าห้าเก้าห้าหมื่นถูกห้าเก้าสามตัวตรงแล้วก็ถูกห้าเก้าสองตัวถูกโต๊ะห้าหมื่นเดี๋ยววันหน้าเอาแสนเอาห้าแสนเลย
โอ้ ห้าแสน
ห้าล้านห้าล้านจะให้คนละคนละเท่าไหร่ดีคนละร้อย
โอ้
เราเจอกันต่อไปนี่ล้านหนึ่งแล้วเนี่ย เจอกันนะคะมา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 
ค่ะสวัสดี
อะไรอย่างนี้นั่นเลยอะติดยูทูบเบอร์นั่นเลยแต่ที่ไม่สนใจพี่นะเจอกันคุณโจเจอกันเจอกันค่ะเจอกัน
ค่ะ